ไหนวะ โอ้ย สวัสดีครับ โอเคโอเคโอเค ระยะทางเวลาเดินไป นะครับตอนนี้ ผมกำลัง เดินไปเรื่อยๆ10 นาทีขอ เหี้ยร้อน รอแป๊บเดี๋ยวไปซื้อแลคตาซอยก่อน
เพราะมึงไฟแดงเลย วันนี้คนนั้นมาแล้วเว้ย
ไอ้ มันต้องส่งตอนไหนอะไอ้เขียนแบบไอ้พวกแปลนบ้านอะไรพวกเนี้ย
ส่งมาไหนก็ได้เขาเช็คให้แหละ เขาอยากเช็คให้เขาเช็คให้เลย
อ๋ออันนี้คือแล้วแต่อารมณ์เขา
ตรงนั้นเนี่ย ทำไมมันต้องติดไฟแดงตลอด
ทุกครั้งที่มาก็กู
มันไม่บอกไม่เกี่ยวเลย แล้วกูรู้ด้วยมันไม่เกี่ยวไหมอ่ะ พูดหรอ เดี๋ยวแล้วนะ เดี๋ยวนะ ถ้าแบบ ที่จะดับเครื่องตอนไฟแดงบ้าบอ ไม่รู้ว่าเครื่องเขาดับหรือเขาดับเครื่องเอง ไม่เห็นทำท่าจะจอดมาทำอะไรสักอย่างแล้วเครื่องแล้วเขาดับเครื่อง แล้วมันก็จอดอยู่
เครื่องมันดับหรือเปล่า
เฮียแล้วมัน จอดหลังไฟแดงด้วย อยู่ไปไม่ไหนไม่ถูก
อืม
เอาป่ะ
ได้ปะล่ะ
ไม่ไหว ไอเดียมาแล้ว มากับวัดเมื่อกี้ได้ดูไม่ดีเลย
ค่ะ ค่ะ พิมพ์
ทำไม
เออเฮียใส่แมสไว้เฮีย
อะไร เสียดิ เพื่อเชียร์คนแดกโจ๊ก มาโอเคเฮ้ยผู้หญิงที่มาเกาะมากันวะ เอาแบบนี้มาแบบไปแล้วฉันโหนดอ่ะ
เอาจะถ่ายก็ถ่ายดิเอากล้องดีๆกล้องถ่ายแล้ว
กล้องผมไม่สวยฮะ
มาดิ
ตรงนี้แหละ
เฮ้ยเองก็จัดหาเก้าอี้นั่งดิครับแล้วก็ตัวโมเดลบ้านน่ะถ่ายนั่ง กูลืมเอารูปนั้นให้ดูนะ เก้าอี้สูงอ่ะ ให้ตาดีๆ จะหันหน้าไปทางนู้นหรือหันหน้าเข้า
ข้อโอเค
ดูนี่มันย้อนแสงเขา จะได้เปลี่ยน
ฮัลโหลเดี๋ยว ถ่ายรูปส่งงานแล้วเร็ว เออไม่ได้ ยัง
อยู่วิไลดอกเจ๊
เดี๋ยวดูก่อนจะกินอะไรกับเขาอีกหน่อย
ว่าไง
นะ
ดี
<laughs> ไม่ใช่
ดีดีกว่า
พื้นป่ามันก็มีแต่มันไม่มากอะดิ
เจ๊เจ๊ เอา
เอ๋ก็ได้บอยมั้ย
อ่า
มันก็มีปนกันบ้างอะเดี๋ยวผมดูตรงไหนมาไว้วะ
กล้องเองอะ
เออลองดูว่า
ไอ้อย่างเป็นสวนก็ไม่เอาเหรอ เป็นสวนมะม่วงไอ้มะพร้าวมะนาวอะไรเงี้ยไม่เอา
เดี๋ยว นะ
เขาจะป่า
โอ้ยหนูกำลังดึงเจ้าของอยู่ เดี๋ยว
สีนี้เหรอสีหนึ่ง
ได้
พวกประดู่สะเดาอะไรพวกนั้น
บอกแล้วก็หมูทาบมาแล้ว ยังลงสีอยู่อยู่
แล้วเขาเลือกไหมเนาะก็ไม่เอาแต่ป่ามันก็ต้องไปเลือกเอาอย่างนั้นแหละ
เอาบอยนะ
แต่นี่แบบนี้
ลองดูดิตรงไหนมันย้อน
เออ
ไปย้อนต้องดูแล้ว เห็นสองคนปะ
กล้องค่ะ
เห็นเห็น
ใช่ใช่ใช่เออที่เห็นเขาก่อนที่บอก
เอาบ้านอยู่ตรงกลางอะ
กล้องค่ะกล้องเอง
มาว่าจะเอาติดสามสามสามแล้วมีป่าโอ้
เอ้ย
มันจะเหลือหรือ
โทษนะโทษนะแป๊บเออ หนึ่ง
ใช่
สอง สาม
แล้วจะเอาไงอ่ะ
เรียกแต่ปลา
หนึ่งสองสาม
อืมอืม
เออ
บอยลองกล้องเขาดิได้ไหม กล้องเขาว่ากล้องมันดำไม่รู้มันดำจริงเปล่า
มืด
มืดปะ
มืดมืด
อืมจะใครเอาไหม
ที่ว่าเธอแสงแล้วนะ
กล้องฟ้ามืดใช่มืดมืดมากด้วย
ไหนดิ มืดเหรอวะ
มืดหรือแสงมันหรือว่าแสงมันส่อง
ถ้าสามเจ็ดของผมดีกว่า
มืดอยู่
มันไม่อยู่มาคุยป้อมหัวเทียอะไรเปล่าวะ
ที่ 10 กว่าไร่ 150,000
กล้องมันมืดใช่ไหมเวลาถ่าย
อบตเลยติดถนนมันติดเลยนาทำนาได้ทิ้ง20 กว่าปี
มึงเห็นปะไอ้รูปที่เราที่กูบอกอะที่มึงถ่ายคู่กูอะที่ลงขนาด
ในมันเขียน อบตบ้านเก่า
อ้าวกูเปิดแสงเสร็จแล้วมืด
บ้านเก่าเลยวัดหนองท่าแอร์
มืดปะ
ตลาดคือ4 โล
เออมันมืดเลยเหรอ
อ่า ทาง
มันรูรับแสงมันไม่มีอะ
ไป บ้านหนองไม้แอวอ่ะเลยวัดหนองไม้แอวไปสักโล
มันไม่มีรูรับแสงแล้วกล้องมึงอะ
อ๋อ4 โลจากตลาดเลยผมจับใหม่เลย
อ๋อรู้สั่ง
เลนส์มันยังไงอย่างเงี้ย
ก็สวยที่เรียบติดถนนมันติดติดอบตเลย
เออเฮียมืด
ทำไมดีกว่าหรืออะไรแต่ห้าเองก็บอกว่าแพงกว่า ผมว่าอย่างนี้ง่ายกว่า
เชื่อกูคงไม่ติดอย่างนั้นหรอกมั้ง
หัว
นั่นแหละอันนี้ก็เหมือนกันติดอบตห่าง100 เมตรเองอ่ะ เราใน
โหเกลียดมุมเฮียนี่มาก รู้จักแล้วครับ
เฟรม ป่าไม่มีอะไร
โอ้โหอัดวิดีโอซะด้วย นี่ถ่ายหน้าไปเลยงั้นนะถ่ายหน้าไปเลยงั้นนะ ไม่อยากดังในก่อสร้างหรอ ไม่อร่อยละไม่อร่อยละทีนี้ไม่อร่อยละไม่อร่อยละไม่อร่อยละทีนี้ไม่อร่อยละ เดี๋ยวมันมีคนครบแล้วเล่นกันอย่างเงี้ยเพื่อนเขาไม่เล่นกันหรอกเนาะ เพื่อนเขาไม่เล่นกันหรอกไม่มีคนครบแล้วนะ
งอนไอ้เหี้ยงอนนี่แก
มึงอะมึงเล่นกันแบบเนี้ยไอ้เหี้ย มึงอะมึงเล่นกันแบบเนี้ย
แมน แมนเพื่อนรัก โอ้ไม่ได้เลย
เฮ้ย ชิบอย
อะไร ฮัลโหล ไอ้แมน YouTube ก็ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับยังไปไหนไม่ได้แค่แง่งอยู่นี่ครับผม คือที่อัดคลิปนี้เอาไว้เผื่อว่า จะกลับไปตัดคลิปไม่ทันก็จะได้ อัดคลิปนี้แล้ว ลงเลยนะครับ ทำอะไรดีทำอะไรดี ไอแมน แมน
ว่า
วันนี้วันอะไรวะ
วันจันทร์ที่11
อ้าวไม่ใช่วันศุกร์เลย
มึงเพิ่งหยุดมาไม่ใช่
อ่ะขอโทษครับอัดผิดวัน
เหี้ยเนี่ยมึงมาเขากำลังเข้ามามึงก็เปิดแล้วมึงก็หาทางเขาเปิด เอ้ยอยากรู้ว่าตรงนี้
กูแค่อยากรู้ว่าสมุดมันอยู่ข้างในหรือเปล่าถ้าอยู่ข้างในก็ไม่เป็นไร
ห่างกลางนะ
เนี่ยเข้าไปตรงเนี้ยขึ้นไปแล้วก็ใส่พัดลมแอร์ไปแล้วก็เข้าหน้าต่าง
มึงคิดว่าเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ
ต่อตัวแล้วก็เหยียบไอ้นี่ได้ปะ
แล้วตอนลงไง
ลงก็เดี๋ยวกูก็ ค่อยๆขยับขยับไป
อันตราย
เออได้แล้วตอนเข้าเข้าง่ายแต่ออกก็ออกยาก
อันตรายบ้าอะไรมันมืออาชีพ
อาจารย์เว้ย จริงเปล่า
เก่าปะล่ะ
เฮ้ยไม่กูไม่เป็นไรอยู่แล้ว
เนี่ยครับโจรครับผม โจรครับผม
ไอ้ตรงนี้ล็อกวะ
ล็อก
ไม่รู้ว่า รู้ไปข้างนู้น
ตอนนั้นที่อะไรงานกู เฮ้ยไม่ได้ล็อก
เอ้าไม่ได้ล็อก
ไม่ได้ล็อก
ไม่ได้ล็อกกู
ไม่ได้ล็อก เอาไอ้พูดคุย
กูคิดว่ามึงจะปีน
โอ้
ไม่แต่ห้องนู้นไม่ล็อก
เอ้า แล้วปีนทำเหี้ยอะไรแล้ว
แต่ห้องนู้นมาล็อกแค่นั้น
เร็วเข้าไปดูเร็วเปิด
ห้องนู้น
เดี๋ยวนะแสดงว่ารู้แต่แรกอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยนี่เหรอกูปีนด้วยเนี่ย ไอ้สัตว์
รู้แต่แรกอยู่แล้วแต่จะให้เขาปีน
ดีนะกูมองเห็นกรไอ้ทำไมกรมันยาวๆแปลก
เดี๋ยวนะแมนมึงตั้งสติก่อน
มึงไก่จะเป็น
ๆดึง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 
เออเหมือนกูไม่
กูไม่มีแรงกูฉีดยาสองข้าง ไม่พอเอาไม่ได้
ไปเข้า
ไม่ไม่ถึงอย่างนี้
ชอบมาเห็นแรงอยู่แล้วแต่ไม่บอกว่าคิดว่าพวกมึงจะปีน
ไม่ได้
ไอ้สัตว์แล้วมันแล้วแม่ง นี่เหี้ยเรื่องหนา
เข้าไปเลยเนี่ยเข้าไปเลย ลอง
ดันไว้ดิ ไอ้ตังเข้าไปเลยเนี่ย ปล่อยได้ปะอุ๊ยปล่อยล่วงแล้วก็จับไว้
ไปดิ
กูเข้าไปเลยเขาหลอกไง
ปล่อยมันล่วงนะกูลองแล้วเมื่อกี้นะ
ไปดิ
ปล่อยมันล่วงนะ
ไปเลยเดี๋ยวก็ยกใหม่ ทำง่าย
เออ ขึ้นแล้วขึ้นหน่อย
มันเพื่ออะไรนะ ไปดูดิ
ไอแมน ไอแมนเดี๋ยวมานี่ก่อน
สนุกไหมหรอไอ้เหี้ย
พอเลย เอ้ยปล่อยได้
ที่อยากมึงทำใจหาย
ใครวะ ไอแมนมาทำไม
มันบอกคุณล็อกไม่มีที่อะไรล็อกกัน
เอาใช่ไหมออกมาดิไอ้
แมนออกมา
ไอ้แมนออกไปแล้ว
อ๋อ
เอาไอ้สัตว์เร็วนะมึงอ่ะ
เร็วด้วย
โอ้ยเร็วยิ่งมาโจร
ไอ้เหี้ย <laughs> นึกว่าล่วงเอง เฮ้ย
เรียบไหมเออนั่นแหละ แล้วก็ลงเลย
เฮ้ยขวานิดนึงขวานิดนึง
มึงก็หำแย่รูอ่ะ
ขวานิดนึง
มึงก็ปรับเออ
ล็อกเลยนะ
เขาบอกอะไร กี่โมงใช่ไหมแล้วมึงก็บอก ไอ้ตังมึงเพิ่งมาบอกกู
ไม่ กูไม่ได้บอกมึงมึงมาบอก
แมน
ทำงาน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 
ได้ภาพมั้งเนี่ยว่า ได้ภาพมั้งเนี่ย
มีอารมณ์ได้
โหแม่กูอุ่นไปเลย
อื่นแล้วอื่นอีก มึงมาถ่ายกูทำไมเนี่ย ไป ถ่ายกูทำไม
ได้มันต้องได้มั้งเนี่ย
ได้ที่อะไร เอาไปลงคลิปยูทูบ
ไม่ใช่ เอาหาภาพที่ถูกใจ
แต่อย่างนี้ใส่ปลาแต่มันก็ โทษมันก็โทษตลอด
อะไรวะ
มันแบบมันเอารถไปอ่ะแล้วคนอื่นก็แบบไม่ได้มาส่งงาน
อืมใช่ ก็จริง
อ่ะ
มันก็
เก็บใส่ถุงละ
กลับบ้านไปมึงทำได้ปะ
ได้
มันจะโทษมันแบบมันจะโทษไอ้ปังก็ไม่ได้แต่มันก็ไม่ถูกอ่ะมันก็
ไอ้ปางมันยืมไปวัคซีนเนี่ยเสียวัคซีน
เอางี้ เดี๋ยวกู ทำหลังคาแล้วก็ปูหลังคา
ให้กูทำบันไดกับกระจก บันไดกับหน้าต่าง หรือไง
เอางั้นก็ได้เดี๋ยวบันไดมาช่วยกันทำเดี๋ยวหน้าต่างก็ มึงทำคนเดียวก็ได้หน้าต่างอ่ะ
เออได้หน้าต่างทำคนเดียวได้ แต่ปัญหาคือกาวหมดก่อนหรือเปล่า
เดี๋ยวกู พูดนี้ต้องการอะไรอ่ะ
แมนมันมีวิธีไม่ตกอยู่นะอยากรู้เปล่า มันมีวิธีไม่ตกอยู่
แม่ถ่ายรูปแล้ว น้องถังเกาจักรแลอะไรอะ
นั่งนี่มันมีวิธีไม่ตกอยู่ มานั่งนี่ ถ้าอยากขึ้นปีสามอ่ะปีสองก็ต้องเกรดดีเท่านั้น
เออ มันเท่าไหร่วะใช้เกรดปีหนึ่งเขาขั้นต่ำเกรดเท่าไหร่1.0 1.0ใช่ไหม